มียกของหนักไหมครับ
ไม่ไม่ยกมีบ้างอะค่ะ
บวมไหม
บวมค่ะมันจะบวมช่วงนี้กับตรงนี้ค่ะ
ครับ อันนี้จากเส้นนี้ขึ้นไปด้านบนเป็นชั้นไขมันนะครับ น้ำสีดำอันนี้น่าจะมีความอักเสบอยู่นิดนึงที่ในเข่านะครับ อันนี้ขอบกระดูกปกติเขาจะเรียบนะ จะเห็นว่าขอบกระดูกคนไข้ตรงนี้ยกขึ้นนิดนึงเห็นไหม การที่กระดูกอ่อนที่อยู่ในข้อตรงนี้เขาสึกลง กระดูกนี้เขาเลยงอกมาเพื่อช่วยรับน้ำหนักแทน เลื่อนมาดูตรงผิวข้อเห็นหลุมตรงนี้ไหมครับ
ค่ะ
เห็นหลุมเนาะ ที่ตัวต้นขาแล้วก็ตัวกระดูกก็งอก เหมือนข้างซ้ายเลย ขามีกระดูกที่ยกขึ้น ตัวนี้ก็งกยกขึ้นเหมือนกัน ตรงนี้มีหลุมเนาะ ตรงนี้นะครับ ข้างซ้ายก็มีเหมือนกัน เห็นไหม คิดว่าคนไข้เริ่มเป็นข้อเข่าเสื่อมแล้วแหละ แต่เป็นแค่ระยะเริ่มต้นเองนะครับ เกิดจากการใช้งาน น้ำหนักตัว แล้วก็อายุที่เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนกลุ่มยาฉีดเนาะ เกล็ดเลือดเนี่ยฉีดเข้าไปในเข่านะ จะใช้ของคนไข้เองเนาะ เกล็ดเลือดจะไปหยุดอักเสบตัวกระดูกอ่อน กระตุ้นให้กระดูกอ่อนจากที่เป็นแผล ค่อยๆเล็กลงจนกลับมาเรียบเป็นแบบนี้
ตัวนี้เป็นการกายภาพด้วยเครื่อง อาร์ เอฟ นะคะ จะช่วยเรื่องลดการบวม ลดการอักเสบของกล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้เส้นผ่อนคลายนะคะ จะทำแบบนี้ทุกครั้งก่อนฉีดนะคะ
ประมาณนี้เดี๋ยวคนไข้ลองคว่ำนะครับ
ฉีด
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ